สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องน้ำปูนนะคะที่ ฟอร์ด RMA สาขาพระราม 4 และข้างๆน้องน้ำปูนนี่เลย Titanium Plus ขับ 4 นะคะ ราคาค่าตัวน้องจะอยู่ที่ 1,917,000 บาทนั่นเอง คันนี้ wrap สีพิเศษนะคะ เป็นสีส้มทั้งคันเลย นี่แล้วก็ใส่ชุดแต่งหล่อๆไปด้วย เดี๋ยวน้องน้ำปูนจะพาไปดูกันเลยว่า คันนี้ใส่อะไรไปบ้าง wrap สีตรงไหนบ้างนะคะ นี่เลยอันดับแรกนะคะ เป็นกระจังหน้า FORD นะคะ แล้วก็กันชนหน้ามาพร้อมชุดแต่ง Victor V2 นั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนด้านล่างของเรานะคะ จะเป็นล้อแม็กของ Oasis นะคะ ลาย Ohio รับด้วยยางของ Lenso นั่นเองค่ะ มาด้วยขนาด 265/50 นะคะ R20 นั่นเอง และขนาดคิ้วล้อของเราจะอยู่ที่ขนาด 3 นิ้วนะคะ ตัวนี้ wrap สีมาด้วยนะ เป็นสีดำเงาเลย ยังไม่พอมาพร้อมชุดโหลด Profender OEM 2.5 ปรับได้ถึง 8 ระดับกันเลยทีเดียวค่ะ นี่เลย นี่เลยค่ะ ส่วนตัวอักษรไทเทเนียมนะคะ เราจัดให้เป็นสีดำให้เข้ากับตัวรถเลยนะคะ และก็กระจกมองข้างนะคะ wrap ด้วยสีดำก่อนหน้านี้จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้า request มาว่าอยากให้เข้ากับตัวรถน้ำปูนจัดให้เลยค่ะ wrap เป็นสีดำให้เลย มาพร้อม wrap ราวหลังคาเป็นสีดำเงานะคะ นี่เลย นี่เลย ส่วนด้านท้ายของเรานะคะ จัดชุดแต่งบึ้มๆเหมือนกัน อันดับแรกนะคะ จะเป็นสปอยเลอร์หลังเดิมทีจะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีขาวนั่นเอง ลูกค้า request มาว่าให้ใส่สีดำเงานะคะ ก็จัดให้เลยเป็นสีดำเงานะคะ มาพร้อมไฟท้ายคาดเอวนะคะ ไฟท้ายคาดเอวเป็นคำว่าเอเวอเรสต์นะคะคำนี้เวลาที่ลูกค้าเหยียบเบรกจะขึ้นไฟสีแดงนะคะ ขณะที่ลูกค้าถอยหลังจะขึ้นไฟสีขาวนั่นเองค่ะ มาพร้อมกันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายก็จะเป็นของชุดแต่ง Victor V2 นั่นเองค่ะ ส่วนด้านท้ายนี้นะคะ ส่วนตัวท่อหลอกตัวนี้ลูกค้าสามารถ request ได้เลยว่าจะเป็นท่อทรง Infinity แบบนี้หรือว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Titanium Plus ขับ 4 คันนี้ wrap สีส้มมาพร้อมชุดแต่ง Victor และชุดโหลด Profender คันนี้ หากลูกค้าท่านไหนสนใจ สามารถมาพบน้องน้ำปูนได้ที่ ฟอร์ด RMA สาขาพระราม 4 หรือโทรติดต่อได้ที่ 0960457007 วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ หยุดหรือเปล่า?